สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ในเมืองอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี กำลังขับรถจากอำเภอวารินชำราบ กำลังจะข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลไปยังฝั่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฝั่งที่ผมขับรถอยู่นี้ คือฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำมูล ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของสะพานข้ามลำน้ำมูล หรือว่าสะพานข้าม แม่น้ำมูลบริเวณระหว่าง อำเภอวารินชำราบกับเมืองอุบลราชธานีครับ ต้นตาลคู่สองต้นนี้นะครับ อยู่ยาวนานมากๆนะครับ คนเมืองอุบลรู้จักดีครับต้นตาลสองต้นนี้นะครับ เห็นมายาวนานนะครับ เห็นหลายท่าน เคยบอกว่าต้นตาลสองต้นนี้มีอายุยืนยาวมากๆนะครับ เห็นมานานแล้วนะครับ ข้ามมาแล้วนะครับ ก็เป็นฝั่งเมืองอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่คือบรรยากาศของเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้รถติดนะครับคุณผู้ชมครับอุบลราชธานี